พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมสดุดีบทที่ 29 พระสุรเสียงของพระเจ้าในพายุใหญ่ บรรดาบุตรของพระเจ้าเอ๋ย จงถวายแด่พระยาเวห์เถิด จงถวายพระเกียรติและพระกำลังแด่พระยาเวห์ จงถวายพระเกียรติซึ่งควรแก่พระนามของพระองค์แด่พระยาเวห์ จงนมัสการพระยาเวห์ผู้ทรงงดงามในความบริสุทธิ์ พระสุรเสียงของพระยาเวห์อยู่เหนือน้ำ พระเจ้าแห่งพระสิริทรงแผดเสียงดังฟ้าร้อง พระยาเวห์ทรงอยู่เหนือน้ำมากหลาย พระสุรเสียงของพระยาเวห์มีอำนาจ พระสุรเสียงของพระยาเวห์แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระสุรเสียงของพระยาเวห์โค่นต้นสนสีดา พระยาเวห์ทรงโค่นต้นสนสีดาแห่งเลบานอน พระองค์ทรงทำให้เลบานอนกระโดดเหมือนลูกวัว และซิริออนเหมือนวัวกระทิงหนุ่ม พระสุรเสียงของพระยาเวห์แวบเปลวเพลิงออกมา พระสุรเสียงของพระยาเวห์ทำให้ถิ่นทุรกันดารสั่นไหว พระยาเวห์ทรงทำให้ถิ่นทุรกันดารแห่งคาเดสสั่นไหว พระสุรเสียงของพระยาเวห์ทำให้ต้นโอ๊กหมุนคว้าง และทำให้ป่าดงโล่งเตียน และในพระวิหารของพระองค์ทุกคนร้องว่าพระเกียรติ พระยาเวห์ประทับเหนือน้ำท่วม พระยาเวห์ประทับเป็นพระราชาเป็นนิจ ขอพระยาเวห์ประทานกำลังแก่ประชากรของพระองค์ ขอพระยาเวห์ทรงอวยพรประชากรของพระองค์ให้สมบูรณ์พูนสุข พระธรรมสดุดีบทที่ 30 คำขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพ้นจากโรคร้าย ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์ เพราะพระองค์ทรงดึงข้าพระองค์ขึ้นมา และมิได้ทรงให้ศัตรูของข้าพระองค์ยินดีเพราะข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้ทูลขอความช่วยเหลือจากพระองค์ และพระองค์ทรงรักษาข้าพระองค์ให้หาย ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ขึ้นมาจากแดนคนตาย ทรงให้ข้าพระองค์มีชีวิต จึงไม่ต้องลงไปยังหลุมมรณา ท่านผู้จงรักภักดีต่อพระยาเวห์เอ๋ย จงร้องเพลงสดุดีพระองค์ ยกย่องพระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ เพราะความกลิ้วของพระองค์นั้นเป็นแต่ชั่วขณะหนึ่ง แต่ความโปรดปรานของพระองค์นั้นตลอดชีวิต การร้องไห้อาจจะคงอยู่สักคืนหนึ่ง แต่ความยินดีจะมาเวลาเช้า ส่วนข้าพระองค์ ข้าพระองค์พูดในความเจริญรุ่งเรืองของข้าพระองค์ว่า ข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหวเลย ข้าแต่พระยาเวห์ โดยความโปรดปรานของพระองค์ พระองค์ทรงสถาปนาข้าพระองค์ไว้อย่างภูเขาแข็งแกร่ง พอพระองค์ซ่อนพระพักตร์ ข้าพระองค์ก็ใจเสีย ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์ได้ร้องทูลพระองค์ และข้าพระองค์ได้วิงวอนองค์เจ้านายว่า จะมีประโยชน์อะไร ถ้าข้าพระองค์ตาย ผงคลีจะยกย่องพระองค์หรือ มันจะบอกเล่าเรื่องความซื่อสัตย์ของพระองค์หรือ ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงฟังและทรงพระกรุณาข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ข้าพระองค์ พระองค์ได้ทรงเปลี่ยนการไว้ทุกข์ของข้าพระองค์เป็นการเต้นรำ พระองค์ทรงถอดเสื้อผ้ากระสอบของข้าพระองค์ออก และทรงคลาดเอวข้าพระองค์ด้วยความยินดี เพื่อข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดีพระองค์และไม่นิ่งเงียบ ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะขอบพระคุณพระองค์เป็นนิจ